สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับแม่หมกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป บำรุงไม้มงคลด้วยปุ๋ยแห้งนะคะ ปุ๋ยแห้งสูตรเด็ดนะคะ เราก็จะมาบำรุงไม้มงคล ไล่มดไล่แมลงบำรุงด้วย ว้าว นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะขุยมดจ้า นี่เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา บำรุงไล่มดไล่แมลงด้วยสูตรปุ๋ยแห้งกันนะคะ ไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ วันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆทำปุ๋ยแห้งไล่มดไล่แมลงบำรุงลำต้นไม้มงคลด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ผงขี้เถ้าถ่านจ้า ผงขี้เถ้าถ่านเราก็หาได้จากการหุงต้มนะคะ ที่เผาถ่านหุงข้าวใช้ฟืนใช้ถ่านนะคะ นี่เลยจ้า ก็กะกะเอานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนทำปุ๋ยบำรุงเยอะแล้วก็ใช้อัตราส่วนที่เยอะนะคะ ใครใช้น้อยก็ลดปริมาณลงจ้า ต่อมานะคะ ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ โมโนโซเดียมกลูตาเมต เร่งรากเร่งลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะรดน้ำด้วย นี่เลยค่ะ กาแฟดำนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยจ้ะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งนะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆ ตำเปลือกไข่ตากแห้งค่ะ วิธีทำของเราขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตำเปลือกไข่ก่อนเลย อันนี้ได้เป็น เปลือกไข่เป็ดไข่ไก่ใช้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ตำลงไปเลยจ้า ตำเปลือกไข่ของเราให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า เราก็จะได้เปลือกไข่ตำละเอียดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะนำเทรวมกันกับผงขี้เถ้าถ่านเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปโรยตามโคนลำต้นของไม้มงคลกันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย เราก็นำส่วนผสม คนให้เข้ากันเลยนะคะ ไปจ้าเราก็จะนำปุ๋ยแห้งไปใส่ตามโคนลำต้นนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำห้าลิตรค่ะเพื่อนๆ รดน้ำด้วยสิ่งนี้เลย กาแฟค่ะไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลย ต้องใส่เยอะนะคะนี่เลย หนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆอันนี้ช้อนโต๊ะนะคะแม่หมกก็จะใช้ประมาณครึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนชา ละลายในน้ำเลยนะคะ อ้าวได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ปุ๋ยน้ำนะคะ ลดไล่มดไล่แมลงใส่ปุ๋ยแห้งตามโคนลำต้นนะคะ ไปเลยค่ะไปดูวิธีใช้กันเลย เลยค่ะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงเสน่ห์จันเขียวนะคะนี่ลำต้นเขาก็ออกเขียวๆดำๆนะคะด้านนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันหอมค่ะเพื่อนๆต้นนี้นะคะแม่หมกสั่งหัวมาเพาะนะคะ แต่เพาะยังไงก็ไม่รู้ออกมาเป็นสองสายพันธุ์ในกระถางเดียวกันจ้ะเพื่อนๆนี่น้องขยันแตกหนอแทงหลอดใหม่ๆขึ้นมาใบใหม่ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ น้องกำลังสวยเลยแต่มี มดมารบกวนนี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะใช้สูตร บำรุงไปในตัวไล่มดไล่แมลงไปในตัวด้วยสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆว้าวมองเห็นหรือเปล่าคะใส่ตามโคนลำต้นที่มีมดเลยจ้ะ นี่ ใส่ไปเลย ค่ะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแห้งไปแล้วนะจ๊ะเราก็รดน้ำตามเลยค่ะ รดน้ำปุ๋ยกาแฟของเรานะคะ บำรุงไล่มดไล่แมลงในสูตรเดียวกันเลยจ้ะเพื่อนๆลดให้ชุ่มเลยค่ะ มาด้านนี้นะคะ นี่ออมชมพู นี่น้องก็จะมีใบแหว่งแบบนี้นะคะอาจจะมีหนอนมาเจาะ เราก็จะไล่มดไล่แมลงไล่หนอนในสูตรนี้เลย ใส่ปุ๋ยโคนลำต้นไปก่อน นี่สาคูด่างก็ใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ว้าว กวักพระพรหมนะคะ น้องขยันแทงนอ แต่แม่หมกยังไม่มีเวลาแยกนะคะ นี่เยอะแยะเลยค่ะ หลายต้นเลย วันนี้เราก็จะใช้สูตรบำรุงไล่มดไล่แมลง
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเคล็ดลับบำรุงไม้มงคลของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้จ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า